ผัดกะเพราไข่แล้วก็ผัดกะเพราหมูค่ะอุ้ยอร่อยมากเลยนะคะชอบทุกอย่างเลยค่ะ คำว่ากะเพรานะคะชอบหมดเลย ขอบคุณนะคะ พี่เต็มระยับสีดูแลหาตัวเองให้ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะจ๊ะน้องเมตตาพี่เต็มบอกพี่ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ คุณพี่วอนแสงกุลังก็สวัสดีค่ะคุณสุสุนิสานะคะสุติสาทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็มีงานประจำแล้วก็ทำได้นะคะก็ไลฟ์ได้นะคะจะเห็นหลายๆท่านเลยนะคะเขาทำงานเย็บผ้าการฝีมือนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆทักทายกันได้เลยนะคะ จับมือกันคล้องแขนกันไปด้วยกัน <laughs> พี่จารีเพิ่งเข้ามาค่ะขอบคุณนะคะพี่จารีสิงห์นอกทุกคนทักทายพี่จารีได้เลยนะคะคุณยายดวงจันทร์ทุมพรสวัสดีนะคะ พี่พี่วอนเอาใบกะเพรานะคะไปใส่กับไข่เจียวนะคะแล้วก็ไปเจียวนะคะหอมอร่อยมากเลยค่ะทานอร่อยพี่กัญญารัตน์ค่ะทักทายจับมือกันได้เลยนะคะ พี่กัญญารัตน์เชื้อหมอสวัสดีนะคะคุณพี่วอนค่ะพี่กัญญารัตน์กำลังจะไปแล้วค่ะทุกท่าน ใครไม่ทักทายก็ทักทายพี่วอนได้เลยนะคะพี่เต็มก็สวัสดีค่ะพี่เฉลียวลานนักสวนพี่วอนแสงกุลังพี่กัญญารัตน์เชื้อหมอแล้วก็คุณยายดวงจันทร์นะคะคนก็ทักทายกันได้เลยนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะไปแล้วนะคะทุกท่าน ขอบคุณระบบเมตา เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้เต็มระยะสีคุณติ๊กพรสิตาจ้าเราจะจับมือไปด้วยกันนะจ้านะจ้า <laughs> ก่อน <laughs> อารมณ์ดีมีความสุขค่ะ <laughs> ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกท่านพี่คนรักสวนแล้วก็พี่ภูมินค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณภูมินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณภูมินพี่คนรักสวนสวัสดีครับคนสวยค่อยไปสวัสดีทักทายให้ก่อนนะคะพี่เต็มระยะศรีสวัสดีค่ะพี่สุสุทธิสาคุณมุพี่มุกดานีสุพรรณสวัสดีน้องเจอสวัสดีค่ะพี่มุกดานี <laughs> คนที่จะประสบความสำเร็จได้เขาก็คงจะผิดพลาดมาเยอะนะคะใช่ค่ะเจอก็เหมือนกันนะคะเจอไม่เห็นนะคะ พี่วอนแสงกุลังสวัสดีค่ะพี่สลาวุธพี่เสถียรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากเลยแล้วก็มุ่งมั่นค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้น หรือเป็นการทำงานนะคะก็ กาแฟอร่อยอร่อยนะคะอาหารอร่อยอร่อยค่ะ <laughs> บางท่านอาจจะยังไม่ทานข้าวเช้าอาจจะทานกาแฟหรือไม่ก็ก็สวัสดีครับพี่ออนอุมาพี่สุพันธ์นะคะก็สวัสดีพี่ก๊อฟนะคะ พี่ออนอุมาทางบ้านฝนตกค่ะน้องเจิดใช่ค่ะบ้านเจิดก็เหมือนกันค่อยไปสวัสดีทักทายให้ก่อนนะคะพี่เต็มระยะศรีสวัสดีค่ะพี่สุสุทธิสาคุณมุพี่มุกดานีสุพรรณสวัสดีน้องเจิดสวัสดีค่ะพี่มุกดานีพี่เต็มก็คุณเฉลียวรัตน์จ้าเช่นกันนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ น่ารักมากเลยนะคะพี่เต็ม เต็มกระเป๋าเลยค่ะ <laughs> แต่ใครที่อยู่บ้านเป็นแม่บ้านก็ไม่เป็นไรนะคะพอถึงสิ้นเดือนพ่อบ้านนะคะก็ให้เงินเดือนเรา <laughs> ที่มีสวนนะคะไร่นาทำสวนนะคะก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆเลยนะคะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยค่ะใสเสมอ วันนี้ก็บรรเจิดอ่อนสุวรรณค่ะ ก็มาเปิดค่าการมองเห็นแล้วค่ะมาพูดมาคุยกันนะคะขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวยพี่เมตตาศรีสุธรรมสวัสดีน้องเจิดสวัสดีค่ะพี่เมตตาสวัสดีนะคะคุณลุงหนวดด้วยนะคะพี่อนุมาก็สวัสดีนะคะพี่มุกดานีสุพรรณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พี่น่ารักน่ารักทุกคนพี่ประทวนก็สวัสดีพี่เสถียรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ประทวนพี่ประทวนคนสวย มาให้กำลังใจจ้าขอบคุณนะคะพี่เมตตาพี่สาวคนสวยพี่เฉลียวรัตน์คุณเมตตาสวัสดีนะคะพี่เมตตาก็ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ <laughs> คุณลุงเหนือวงสวรรค์คุณติ๊กสวัสดีใครค้าขายมีกิจการก็ขอให้เจริญเจริญค่ะขายดีนะคะทุกท่านขายหมดทุกวันเลยค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะมีเงินเต็มถุงเก่าขอบคุณทุกท่านที่รับชมย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณหลายๆท่านเลยนะคะขอบคุณระบบ Facebook ระบบเอง บางท่านคิดว่าเอ๊ะไม่เห็นเพื่อนใหม่ๆไม่เห็นเพื่อนเก่าเลยที่ระบบส่งมานะคะก็ระบบบางครั้งเขาก็ส่งเพื่อนใหม่นะคะอยากให้พี่ทักทายกันได้เลยนะคะจับมือกันคล้องแขนกันไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไปไหนคะ <laughs> ทุกพี่ทักทายกันได้เลยนะคะทุกท่าน สนุกสนุกค่ะการไลฟ์สดนะคะเราก็พูดคุยสนุกสนานเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่วอนแสงกุลังทำงานอยู่ที่ประตูน้ำค่ะพักอยู่คลองตันจ้าโอ้แค่นี้เองนะคะพี่เต็มก็คุณเฉลียวรัตน์จ้าเช่นกันนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ น่ารักมากเลยนะคะพี่เต็ม สวนพี่วอนแสงกุลังพี่กัญญารัตน์เชื้อหมอแล้วก็คุณยายดวงจันทร์นะคะคนก็ทักทายกันได้เลยนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะกันนะคะ แต่ยังไงก็สำเร็จเหมือนกันทุกคนค่ะถ้าทุกคนมีความขยันนะคะ ทำทุกวัน ทำด้วยใจรักเลยใช่ค่ะแดดจ้าๆอย่างนี้แหละค่ะพอตกเย็นนะคะน้องฝนก็โปรยปลายลงมาเลยค่ะชุ่มฉ่ำเลยเย็นสบายเลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ พี่เต็มน่าจะเปิดบ้านตอนบ่ายนะคะพี่อมรก็คุณเต็มระยับสียินดีด้วยนะคะครับโทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ จะชาร์จแบตนะคะลืมเปิดค่ะ <laughs> พอมาดู ใกล้จะเปิดบ้านค่ะ <laughs> ถึงได้รู้เลยนะคะบางท่านก็แนะนำนะคะต้องควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะรับฟังหมดเลยนะคะเพราะว่า ก็ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ <laughs> ที่มาให้ค่ะพี่เต็มนะคะพี่สุบันก็บอกพี่เต็มนะคะว่าน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆถ้าอ่านไม่ทันก็ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> พี่สนั่นก็สวัสดีพี่เฉลียวรัตน์ปานางก็สวัสดีพี่เมตตาคนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ทักทายกันได้เลยค่ะเพราะ <laughs> มีภารกิจนะคะที่ต้องทำ พี่เสถียรก็สวัสดีค่ะคุณเพนสลินะคะพี่เสถียรระยับศรีนะคะนะคะดีที่สุดค่ะทุกท่านนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำทุกวันเนี่ยแหละค่ะ ขยันนะคะทุกอย่างมีอุปสรรคเต็มนะคะ พี่ติ๊กพรสิตาทุกๆท่านเลยค่ะพี่อนุมาก็สวัสดีนะคะพี่มุกดานีค่ะพี่สุบันก็กรุลุงนูพี่ทักทายกันได้เลยนะคะจับมือกันคล้องแขนกันไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไปไหนคะ <laughs> ทุกแต่บางที่ก็อาจจะยังไม่ตกไม่เป็นไรนะคะโยดมก็พัดไปค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะทุกท่าน ชุ่มฉ่ำเย็นพี่กัญญารัตน์ค่ะทักทายจับมือกันได้เลยนะคะ พี่กัญญารัตน์เชื้อหมอสวัสดีนะคะคุณพี่วอนค่ะพี่กัญญารัตน์เมนูกะเพราค่ะ ไปที่ไหนก็จะสั่งนะคะ <laughs> กะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยอร่อยเลยนะคะทุกท่านพี่จารีสิงห์นอกกำลังใจค่ะสวัสดีนะคะพี่จารีขอบคุณมากเลยนะคะพี่จารีพี่สาวคนสวยอีกท่านหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ พี่กัญญารัตน์ก็สวัสดีพี่คนรักสวนนะคะพี่วอนแสงกุลังขึ้นไลฟ์สดอยู่ที่ไหนจ๊ะน้องตอนนี้หลายๆท่านเลยนะคะ คงจะเอ่ยชื่อไม่หมดแล้วค่ะก็พี่ๆอยู่ในใจเจิดเสมอเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะสวยดอน่ารักใจดีทุกแล้วก็มุ่งมั่นค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้น หรือเป็นการทำงานนะคะก็ ทุกอย่างนะคะสวัสดิภาพเลยค่ะปลอดภัยนะคะทุกท่าน ขอบคุณนะคะพี่จักริดขอบคุณดาวทุกดวงหลายๆท่านนะคะที่มอบให้ใครที่อยู่ติดคลองติดแม่น้ำแล้วก็ต้องยกของนะคะขึ้นที่สูงค่ะแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะน้ำก็อาจจะเยอะได้ขยันทั้งนั้นเลยค่ะ ใครที่มาทำในนี้นะคะต้องขยันขยันทุกคนอยู่แล้วค่ะทุกท่านนะคะ เก่งๆทุกคนค่ะคนขยันเท่านั้นนะคะที่จะประสบความสำเร็จค่ะทุกท่าน ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เท่า <laughs> พี่อนุมายินดีที่รู้จักเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะพี่อนุมารักๆกอดๆเพื่อนๆทุกคนไว้แล้วนะคะน่ารักมากเลยนะ ขอบคุณนะคะพี่ๆก็คุณย่าตั้งทักทายก่อนนะคะท่านขยันวันนี้มีแต่ผัดกะเพราทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะคะผัดกะเพราทุกอย่างเลยค่ะอร่อยอร่อยนะคะวันนี้มีทั้งผัดกะเพรากับพี่ติ๊กพรสิตาสวัสดีค่ะคุณย่าตั้งขอให้เฮงปังๆนะคะ พี่ติ๊กก็สวัสดีค่ะคุณย่าตั้งพี่สุบานปลอดภัยนะคะ ขอให้กิจการที่ทำนะคะเจริญเจริญค่ะพี่วอนขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่วอนแสงกุลางน่ารักมากเลยนะคะได้เดินตามทุกท่านไปเลยนะคะการนำเสนอคลิปอะค่ะ <laughs> บางที่นะคะอยู่ไกลแสนไกลนะคะทั่วนอกเอ็ม <laughs> พี่เต็งก็สวัสดีทักทายป้านางคนสวยพี่เฉลียวรัตน์แก้วจันทร์สวัสดีคุณสนั่นนะคะค่ะทุกท่าน คุณย่าตั้ง bye bye จ้าขอบคุณนะคะพี่อนมาก็ bye bye ค่ะน้องสาวพี่ติ๊กก็ขอให้โชคดีเฮงปังๆจ้าน้องเจอขอบคุณมาหยันค่ะ